สวัสดีครับสมาชิกทอฝันครับ วันนี้ผมจะตอนกิ่งฤดูแล้งให้ดูนะครับ ผมก็จะควั่นกิ่งนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็เอาอันนี้ออก เอาเปลือกออกนะครับ เน้นเน้นตรง ด้านบนนะครับ เพราะว่ารากออกรากจะออกด้านบนนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วผมก็จะเอา ตุ้มตอนมาหุ้มนะครับ หุ้มอย่างนี้นะครับ หุ้มตรงนี้กึ่งกลางนะ ให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ผมก็จะมัดนะครับ ใช้เชือกฟางมัดของผมเนี่ย จริงๆมัดเส้นเดียวก็น่าจะโอเคแล้ว ตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องสองตลบ หนึ่งตลบสองตลบอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงให้แน่น เชือกฟางผม ไปโดนสบู่ยังไงไม่รู้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ ที่สำคัญนะเคล็ดเคล็ดลับฤดูร้อน เอาไอ้อลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ที่เขาไปย่างปลามาหุ้มครับ เราก็วัดดูว่า เราต้องใช้ความยาวขนาดไหนนะครับ ยี่สิบบาทนะครับซื้อมา อันนี้ครับแล้วก็ ปาดนะครับ ปาดเสร็จเขาก็ ห่อนะครับ อย่างนี้ครับ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จนี่แหละครับ เป็นการ อ่าตอนกิ่งฤดูร้อนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ